เนื้อเนื้อเจ็บเจ็บ
โอ้ โอ้แฟนมวยไม่หนีครับ ยังอยู่ให้กำลังใจครับ แดงเดอะสตาร์ก็เดินครับ ถือว่าเป็นประเภทจอมเก่าจากจอตู้ทั้งคู่เลยครับ ค่อยๆขยับ คู่นี้ชกกันละเอียดครับถือว่าเป็นประเภท เชิงสูงครับ ยกสองครับอ้าวนี่ครับซ้ายแสนเชิงเล็กน้ำเงิน วันนี้ปีสดของท่านผู้ใหญ่เสงี่ยมครับ
ปี
บรรยากาศสดๆที
ปีชุดนี้ก็เดินสายไปถึงโน่นถึงยโสอุบล
่
ศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์ ไปถึงร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเลยครับปีผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจครับ
ยกสองครับ อืมเอาแล้วครับ
เอาละเสียงดังฟังชัดเหลือเกิน
ขวามาแล้วครับ แสนเชิงเล็กครับ
เพีย มีขวางมีตี มีค้ำมีดันยันหน้ากดป้ายหน้าแทง อ้าวเสียบเลยเสียบเข้ามา อ้าวเสียบไป มามันจะไปยากตรงไหน เรื่องของการตีครับ ซ้อมมาเหมือนกัน ตีแบบเน้นๆกันเลย
ยกสองครับ ดู คู่นี้นี่ ยกสองนี่เกมยังไม่เปิดเต็มพิกัดเชื่อว่ายกหน้าครับ ยกหน้ายกหน้าครับเหมือนจะมี คุมคุมกันอยู่ครับ
โอ้วันนี้
นี้น้ำเงินทีมงาน คือทีมงานของ
ครับ
แสนเชิงเล็กครับดูจากตำนี้
ทีมมันพี่ภาษีอินเสกก็มาครับวันนี้โอ้ยทีมมันเขาสิบพนมทองครับ โชคดีครับโชคดีมีชัยได้เงินกลับบ้าน ตอนมาในกระเป๋าตุงกลับไปก็สองตุง สองตุง ยกสามตี เริ่มตีครับ เริ่มแทง เริ่มแทงมาแทงต่างฝ่ายต่างมีเข้ามานี่หนักๆเลยเอาแบบหนักๆเลยครับ แบบชัดเจน
ทีมงานเก่งลูกไก่ครับทีมงานวินแท็กซี่ครับเอามาเพิ่มอีกพันห้าครับ เอามาเพิ่มอีกพันห้าครับ
เอา มาขยับให้เท่ากัน แต่ละคู่แต่ละคู่นี่เดิมพันกระชูดนะครับวันนี้ขาใหญ่มาเอง ป้ายหน้าเอ้าแทง แสนเชิงเล็ก เดอะสตาร์ กดแขนไว้ก่อนครับ หาจังหวะหาโอกาสตีคืน เออโอ้มาแสนเชิง แสนเชิงเล็ก
โอ้ภาษามือมาเลยครับภาษาเสียนมาเลยครับ นี่ครับยกสามครับ อาจารย์บุญช่วยสับ
แสนเชิงเล็กสองประสบโชคโอ้ มา หนักๆเลยครับ ไปหนักมาก็หนัก ต่างฝ่ายต่างเตะต่างฝ่ายต่างแลกหาจังหวะกันอยู่ครับเดอะสตาร์ มวยขวาเจอกับขวาหมัดขวาไปแล้วเดอะสตาร์ แสนเชิงเล็กป้ายหน้ามีศอกเอ้าศอกขึ้นเดอะสตาร์ ศอกมาศอกขึ้นเด้งแล้วเข่าตีแล้วกดครับแสนเชิงเล็ก
ยกสามครับ คู่นี้คิดเหมือนกันครับ อาวุธคล้ายๆกันเลยครับ สัตวัฒน์ครับสัตวัฒน์ที่ประชาสัมพันธ์ครับสัตวัฒน์อวัฒนาครับ สัตวัฒน์อวัฒนาที่ประชาสัมพันธ์เลยครับ
ที่มาอาจารย์กิติครับที่มาอาจารย์กิติ เชิญที่บล็อกบรรยาย ที่ดีมากๆนอกจากรอยยิ้มที่มีแต่ความหวานชื่นนะระรื่นดูแล้วก็สบายตาสบายใจยกสี่ครับ เอา สลับปีหน่อย
เสียงปี่มันทำแม่งทำแม่งครับลิ้นไก่สั้นหรือเปล่าครับเสียงปี่ครับ
โอ้ ดูจังหวะตีครับเข้าฮอตดอกนี้
โอ
ของแสนเชิงเล็ก
้
เออ
ที่มุมแดงนี่มีโปรโมเตอร์โอนกฤษณาครับมามาด้วยครับโอนกฤษณาครับมีโปร
โอนณัฐกร มาด้วยฮะมา เอ่อ ซุ่มๆดูมวยครับ จะเอาไปจัดที่ทางศรีเกต
สามสิบมิถุนา birthday ครับวันเกิดครับ
โอ้วันเกิด
เดินเดินสตาร์อุ้มโดน เอาเอาเล่นแล้วเล่นตามเสียงปี่ครับเดินสตาร์ครับ
เอาฮึดหน่อยครับยกสี่ครับ
ผมผมจำได้เพลงนี้เพลงทหารใหม่ไปกองครับของยอดยอดรักสลักใจ ทหารใหม่ไปกองครับ ทำนองของพี่แอลครับ
เอา เราเอายางก่อนยางก่อนมันลื่นครับตัวที่เตะเขามันลื่นครับแสนเชิงเล็ก เช็ดน้ำหน่อยเด้อที่มันเวทีขุนพลจบคู่นี้เช็ดน้ำหน่อย เวทีขุนพลจากโคโค เป็นเวทีมาตรฐานอันดับหนึ่งของอีสานใต้ก็ว่าได้ครับเวทีชุดนี้ เรื่องเสียงแล้วก็ไฟ จะมาเสริม สว่างความสว่าง เสียงคุณภาพนี่ชัดเจน ส่วนไฟก็สว่างเพิ่มเติมทำให้เพิ่มเรื่องของความสว่าง ชัดเจนมากๆเวทีขุนที่มาของสอประสบโชค จากฝั่งชำนิจากฝั่งห้วยแถลง นครราชสีมาบุรีรัมย์ นานๆครับเราจะได้ยินเสียง <laughs> เสียงเป่าแบบเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ เออนี่ เป็นสีสันของมวยวันนี้เอา เดอะสตาร์เร่งแล้วเดอะสตาร์ แสนเชิงเล็กก็พยายามจะโต้จะเถียง หนักๆมาคืนไหมครับ เดอะสตาร์มาก็คืน หนักๆรับหนักๆเลย ลงเชิดนะครับ ลงรัว ปีเชิด ยกสุดท้าย อ้าวจบแล้วครับหมดยกสุดท้ายเอาแจกหัวใจกัน อ่านี่คือกีฬาครับมีแพ้มีชนะเป็นของธรรมดา นะเรื่องของอาวุธเรื่องของสภาพร่างกาย การเตรียมพร้อมการเตรียมตัว อ้าวชูที่น้ำเงิน แสนเชิงเล็กสอประสบโชค